สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับเริ่มคลิปขึ้นมาก็เห็นวาว ลอยละล่องนะครับนะ เพราะว่าเป็นฤดูลมหวนแล้วลมกลับเนาะโอ้ยลมมาแห้งแต่ไปน้องมึงดู นะครับมึงดู ลมบักแห้งบึ้มบึ้มบึ้มอยู่นะครับพุ่น ต้นไม้โนนาโนนาอยู่ นะครับลมหนาวบักแห้งนะครับช่วงมื้อนี้นะมื้อนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับพฤศจิกาเนาะนะครับ Winya พาเที่ยวก็เลยมาตลาดนะครับมาคุณหมอนัดนะครับ กินยาประจำนะครับต้องกินยาประจำนะครับเนาะเริ่มคลิปจากหน้าเทศบาล อุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นเฮานี่แหละครับนะอ่ะมื้อนี้ก็จะพาพี่น้องไปเบิ่งอ่าถนนหนทาง ที่ว่าออกจากอำเภออุบลรัตน์นะครับ มุ่งหน้าไปทางอำเภอโนนสังทางภูขาดเนาะ ตอนนั้นถ่ายพี่น้องเบิ่งแล้วล่ะคันพี่น้องได้ติดตามก็สิคงสิฮู้นะครับเนาะ ว่าถ่ายไว้แต่โดนแล้วเราก็บ่ได้ติดตามพี่น้องไปเบิ่งจักเที่ย มื้อนี้ก็เลยสิพาพี่น้องเข้าไปติดตามเบิ่งนะครับเนาะ ว่ามันเป็นจังไดมันฮอดไสแล้วนะครับนะ ถนนหนทางในจุดนั้นเนาะ นะครับ ผ่านแล้วไปเบิ่ง ครับออกจากหน้าเทศบาลออกมาแล้วครับมุ่งหน้าขึ้นทางตลาด เขื่อนอุบลรัตน์พุ่นละนะครับนะไปอาณาอาณาเด้อไปไปเบิ่งพี่น้อง นะครับ ก็ อีกจักมือสองมือยี่สิบเก้านี่ก็สิเดินทางไปไกลๆเนาะพี่น้องสิไปถ่ายไกลๆพี่น้องเบิ่งนำ นะครับไปธุระนำนะครับนะ นะครับอำเภออุบลรัตน์ถนนหนทางก็ดี หลายแล้วละในตลาดวันนี้ก็ดีแล้วนะครับ แล้วก็ที่ออกจากตลาดไปทางอำเภอน้ำพองก็ดีเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แล้วนะครับเนาะ นะครับ ไปเบิ่งมานี่ ถนนระหว่างอำเภออุบลรัตน์ ข้ามน้ำพองไปทางอำเภอโนนสัง เป็นจังใดแน่ไปตามไปเบิ่งนะครับพี่น้องไปเบิ่งไปเบิ่ง ว่ามันไปฮอดไสแล้วนะครับถนนทางเส้นนี้เนาะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดไปฮอดไสแล้วยกระดับไปฮอดไสแล้ว มีการขยายปรับปรุงหรือว่า อ่า ความคืบหน้าเว้าซื่อดอกไป ก็คือความคืบหน้าของ ถนนหนทางนะครับ เส้นอ่า อำเภออุบลรัตน์มุ่งหน้าไปทางอำเภอภูขาดเออทางไอ้อำเภอโนนสังทางภูขาดนะครับเนาะ เป็นจังใดแน่แล้วไปจังใดเนาะ นะครับแนวไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแตะโดนแล้ว เป็นเดือนเกือบสองเดือนแล้วล่ะนะครับบ่ได้ไปถ่ายเบิ่งอีก ว่าสิว่าอ้าวคือบ่พาไปเบิ่งแน่ ทางอำเภอน้ำพองก็ไปถ่ายพี่น้องเบิ่งอะเด้อนะครับอำเภอน้ำพองไปอำเภอกระนวนน่ะ เขาเจ้าขยายโอ้เห็นแล้วกว้างๆนะครับ เดี๋ยวให้อยู่ดีไม่แห้งก็จะไปติดตามให้พี่น้องเบิ่งอีกคือเก่าว่าเขาเจ้าดำเนินงานไปถึงใดแล้วความคืบหน้าของถนนไปฮอดไสแล้วนะครับนะ นะครับนี่แหละอำเภอเขื่อนอุบลรัตน์นะ นะครับ อำเภออุบลรัตน์อำเภออุบลรัตน์ตรงก็ไปพูนกันเห็นปะ ไปเข้าเขื่อนอุบลรัตน์นะพี่น้องเนาะ วันที่ยี่สิบสี่ที่ผ่านมาก็โอ้ เดินวิ่งปั่นนะครับ เดินวิ่งปั่น งานเขาเจ้า ก็อำเภอจัดนะครับสวยงาม นะครับเพื่อสุขภาพเนาะ นะครับอ่ะเลี้ยวขวานะครับไฟแดง ตรงอ่าทางสีเขาเขื่อน ตรง ละอ่าศูนย์โอท็อปของอุบลรัตน์ก็เลี้ยวขวาเข้ามานะครับ พี่น้องก็เห็นป้ายนะ แต่มาถ้าพี่น้องเคยมาเที่ยวก็สิฮู้นะผู้บ่เคยมาก็สิสงสัยเนี่ย อำเภอโนนสังยี่สิบเอ็ดกิโลหนองบัวลำพูหกสิบเจ็ดเมืองเลยร้อยเจ็ดสิบหกนั่นนะครับพี่น้อง นะนะครับไปเมืองเลยเลยเด้บ่บ่บ่ตันนะครับถนนเส้นนี้บ่ตันนะครับนะ เอาสิพาไปเบิ่งถนนเส้นอ่า ที่ว่าออกจากอำเภออุบลรัตน์นะครับตอนนี้เลี้ยวออกมาแล้วเลยไฟแดงออกมาแล้วนะครับข้ามสิข้ามลำน้ำพองก่อน ให้สังเกตดีๆนะพี่น้อง ให้สังเกตให้ดีว่าอ่า อำเภออุบลรัตน์นะครับอำเภออุบลรัตน์นี่ มันต้องข้ามลำน้ำพองเพราะว่าเขื่อนอุบลรัตน์เฮาอยู่ ทางซ้ายมือของ Winya ที่ผ่านมาว่าเนาะ เห็นบ่สังเกตบ่ครับป้ายสีส้มๆเห็นบ่เนี่ย อักลากอยู่นี่เห็นบ่นี่เนี่ย เขาเจ้าเห็นจากข้างในเห็นบ่แวบๆๆอยู่เห็นบ่ นั่นล่ะไปเบิ่งฮอดไสนี่สะพานน้ำพองนะครับ สะพานลำน้ำพองนะครับเด้อนี่สะพานลำน้ำพองนี่น้ำพองที่แนมเห็นอยู่นี่ล่ะ นะ นี่ครับนี่เป็นจังไดฮอดไส โอ้นะครับปรากฏว่าเนาะ ลาดยางแล้วเด้นี่ลาดยางแล้วเด้นี่นะครับ ขยายแล้วครับขยายเสมอกันเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อย ต้องร่องกลางนะครับร่องกลางเป็นเฮ็ดร่องกลางอยู่เนาะสิเป็นร่องกลางถนนเนาะ เขาเอิ้นว่า อ่าร่องกลางคือแม่นหยังเนาะพี่น้องเอิ้นคือกันบ่เนาะนะครับ ก็มีมีคลิปหนึ่งอ่ามี เอฟ ซี เพิ่นว่าอยู่เด้ว่าคือเอิ้นร่องว่าซั่นน่ะ ก็คือคือ อ่าศูนย์ศูนย์กลางของถนนไหมครับ นะครับศูนย์กลางถนนนี่ครับนะ ก็ฝากถึงพี่น้องนะครับว่าท่านได้สมบูรณ์แบบดีนะครับเด้อ ฝากถึงพี่น้องฝากถึง เอฟ ซี ผู้เดินทางเนาะ จากอำเภออุบลรัตน์มุ่งหน้าไปทางหนองบัวลำพูหรืออำเภอโนนสังนั่น เขาเจ้ายังเฮ็ดถนนอยู่นะครับนะยังเฮ็ดถนนอยู่เด้อ นะครับยังทำถนนอยู่นะครับยังไม่เสร็จสมบูรณ์ เหลือร่องกลางถนนนี่แหละครับเขาเอิ้นว่า อ่า ยังอ่ะ เอิ้นอย่างนอบางบางคนก็จะก็เอิ้นว่า เกาะกลางถนนนั่นไหมครับเกาะกลางถนนน่ะนะมันเป็นเกาะเป็นนั่นน่ะไหมพี่น้อง โอ้เขาเจ้ากำลังเริ่มวางสายไฟเสาไฟนี่พี่น้องนี่ โอ้วางสายไฟวางเสาไฟเสาไฟครับนี่นี่นี่ อืม ครับครับเอาดินมาถมแล้วนะพี่น้อง วางเสาไฟวางเสาไฟวางเสาไฟพี่น้อง นะครับ กะ กะมันก็ต้องมีความสว่างอ่ะเนาะเฮ็ดถนนใหม่แล้วๆใหม่ๆก็สิความสว่างไสวก็สิเกิดขึ้น ไฟก็สิหุ่งนะครับนี่ เขาเรียกว่าเกาะกลางถนนเนาะพี่น้องเกาะกลางถนนเนาะ นะครับเกาะกลางถนนเกาะกลางถนน นะ โอ้เขาเจ้าก็เฮ็ดอยู่ครับก็เร่งอยู่ดอกเนาะเขาเจ้าคงสิให้ แล้วเสร็จสมบูรณ์ช่วงปีใหม่นี่ล่ะซ่อมเบิ่งนะครับก็สิฮอดปีใหม่นี่ล่ะ เบิ่งแล้วเนาะเนี่ย เขาเจ้าก็เร่งเฮ็ดงานอยู่นะครับเร่งอยู่ นะครับเร่งอยู่นะ กับเอาดินมาถมเอาเสาไฟมาวางแล้วก็ตั้งเสาไฟให้ตรงแล้วก็ เช็คสายพุ่มสายไฟให้เรียบร้อยเนาะ อ่าความ สำเร็จ ก็สิเกิดขึ้นบ่เร็ววันนะครับถ้าเขาเจ้าเปิดใส่มือใด Winya พาเที่ยวก็สิ โผล่หน้าพอรอไม่พี่น้องเบิ่งอยู่นี่แหละจุดนี้นะครับนะ นี่ นี่นะครับถึงจุดนี้นะครับถึง อ่าลีเตอร์บ็อกนะครับร้านอาหารเพิ่นแล้วก็ถ้าอยู่ขวามือนี่ก็ให้มองตรงอ่านี่ องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับบ้านดงนี่เลยครับเด้อจุดสุดนี้นะสิ้นสุดอยู่จุดนี้นะครับสิ้นสุดอยู่จุดนี้ นะ นี่ครับสิ้นสุดอยู่จุดนี้เลย นะครับนี่ สิ้นสุดอยู่จุดนี้เนาะ นะครับอ่ะ Winya สิกลับไปเบิ่งอีกทีนึงว่า อ่าเป็นยังไงแน่นะครับ กับพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ มันก็สุดสุดหนทางตรงนั้นเนาะมันสุด สุดเส้นทางที่เขาเจ้า ก่อสร้างเนาะนะครับเขาเจ้าขยาย นะครับอีกจุดหนึ่งก็เลยภูขาดเลยทางเขาภูขาดไปทางอ่ะ ตำบลนาคำพุ่นล่ะไปอำเภอไอ้ เขาสวนกวางได้อำเภอโนนสาดได้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เบิ่งคลิปนี้กันครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเมื่อแน่อาจจะพาไปเบิ่งจุดนั้นนำนะครับนะ นะครับ ไปเบิ่งจุดนี้กันนะครับกลับขึ้นไปเบิ่งจังหน่อยว่ามันจุดใดแต่ว่าอ่านี่นานานาเทศบาลแม่นบ่ไอ้นาอ่าอบตเนาะ มันสิ้นสุดอยู่ตรงนั้นงานก่อสร้างถนนเพิ่นอยู่สิ้นสุดอยู่ตรงนั้นเนาะงานขยายถนนเนาะ นะครับต่อไปนี้พอท่านขยาย นะครับถ้าเกิดว่ามีการขยายหรือมีการอ่าต่อเติมเพิ่มเติมอย่างใดเดี๋ยว Winya พาเที่ยวก็สิ พาพี่น้องมาติดตามนะครับนะอ่ะไปตามเบิ่งจะเข้านะครับนะ อ่าวกวนระหว่างสองเลนนะครับก็ฝากถึงพี่น้อง ถ้ามาจากทางอำเภอโนนสังนะครับข้ามภูขาดมาอำเภออุบลรัตน์ก็ให้ระมัดระวังเด้อ ฝากถึง f.c นะครับ ถนนที่ขยายถนนระหว่างอำเภอ อ่าโนนสังนะครับเขตติดต่อกันภูขาดนั่นแหละนะครับให้ระมัดระวังเด้อ เนี่ยตรงหน้าองค์การบริหารส่วนตำบล บ้านดงเนี่ยนะครับนะ นะครับเพิ่นก็มีการขยายถนนแล้วก็ เฮ็ดฟุตบาทยังบ่ทันแล้วนะครับปรากฏว่าแต่ว่าเรื่องเท ถนนนะครับขึ้นมา ครบพอกันแล้วล่ะสมบูรณ์แบบอยู่นะครับนะ ก็เหลือแต่ นะครับก็เหลือแต่ ร่องกลางเขาเอิ้นร่องกลางเนาะ อ่าร่องกลางถนนนั่นแหละนะครับ ก็ยังบ่ทันสมบูรณ์แบบนะครับนะ บ่ทันได้ตีเส้นจราจร เขาเจ้าก็เฮ็ดสายไฟนำล่ะครับเดินเดินสายไฟนำตัวนี้เนาะ นะครับต่อไปก็สิหันแล้วแล้วก็ไฟสว่างยามคืนเนาะ นี่ นะครับก็ให้ระมัดระวังนะครับเด้อ ฝากฮอด เอฟ ซี เนาะพี่น้องที่เดินทางมาค่ะ ขอแจ้งข่าวให้พี่น้องทราบนั่นแหละนะครับนะเพื่อ มันเป็นผลดีกับพี่น้องนะครับผู้เดินทางมานะครับ เกิดว่ามาเร็วๆยามค่ำคืนแล้วก็มีแต่เหล็กอากลากอยู่เห็นบ่พี่น้อง ตรงร่องกลางถนนน่ะเหล็กอากลากเอ้ย นะครับมันก็สิ อันตรายนะครับเนาะอันตราย กับพี่น้องผู้ใช้รถใช้ถนนหนทาง มาเร็วๆก็สิถึงมอไซค์นี่แหละนะครับนะทุกท่านเด้อ นะครับฝากถึง เอฟ ซี ทุกท่านที่เดินทาง จากอำเภอโนนสังเข้าสู่อำเภออุบลรัตน์เนี่ยให้ระมัดระวังนะครับที่ ทำเกาะกลางถนนอยู่นะครับที่ขยายถนนใหม่เนี่ยนะครับนะ ให้ระมัดระวังกันนิดนึง นะครับให้ระมัดระวังกันนิดนึงนะ นะครับ เนี่ยเขาจะกำลังวางเสาไฟอยู่เห็นบ่เนี่ย กำลังยกเสาไฟเออเติร์ดเออเติร์ดอยู่นะมันมีร่องกลางถนนเขาเจ้าพระท่านแล้วนะพี่น้องนะ ก็บ่โดนดักโครงการเขาเจ้าก็สิให้วางเสาไฟเดินสายไฟยังเรียบร้อยแล้วพุ่นล่ะเขาเจ้าก็จังสิมา อ่าเฮ็ดให้มันแล้วปลูกยุงปลูกหญ้าสวยงามนะครับนะเห็นปะ แล้วๆนี่เดี๋ยว Winya พาเที่ยวก็สิมาเกาะติดอีกทีนึง ที่แน่ๆขอฝากถึง เอฟ ซี ทุกท่านที่เดินทางมาจากอำเภอโนนสัง หรือเออเดินทางมาจากอำเภออุบลรัตน์ไปอำเภอโนนสังนั่นแหละนะครับเนี่ยเห็นปะ นั่งมีการ เฮ็ด ถนนหรือเฮ็ดร่องกลางถนนอยู่นะครับ เจ้านั่งเฮ็ดอยู่นะครับนะ จังใดก็ให้ระมัดระวังรถมอเตอร์ไซค์คือกันขี่เร็วหลายกันอันตรายนะครับ มันมีแตเหล็กสี่กูดูเกดี นะครับ เดี๋ยวถนนแล้วๆเดี๋ยว Winya พาเที่ยวก็สิมาเกาะติดให้พี่น้องเบิ่งนะครับนะเนี่ย นะครับก็บ่ทันเสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็ให้ระมัดระวังนะครับ ก็ขอให้ระมัดระวังกัน นะครับนี่นะครับ นี่นะครับก่อนสิข้ามลำน้ำพองก็จะออกมาสิ้นสุดอยู่จุดนี้นะครับนะ นะครับจังไรก็ระมัดระวังกันนะครับเด้อนะครับพี่น้อง นี่แหละครับสะพานลำน้ำพองนะครับเด้อสะพานลำน้ำพองเนี่ยคือโบราณถ้าอยู่ทางนี้นะครับนะ ลำน้ำพองนี่ก็เป็นที่หม่องระบายน้ำ จากเขื่อนรัฐลงมาสู่ลำน้ำพองนะ นะครับ นี่นะเอาเดี๋ยวสิขี่ ยาวๆไปฮอดตลาดเลยนะครับว่ามันเป็นจุดใดมีจุดนี้ก็บ่ทันเฮ็ดนะครับ จุดข้ามน้ำพองมาที่อำเภอ ตลาดโบราณนี่ก็ยังยังบ่ทันได้ขยาย คาดว่านะครับคาดว่าคงสิ ขยายอยู่เร็วลั่นนะครับเร็ววันนั่นแหละเนาะ เพราะโครงการแบบนี้เขาเจ้าก็ต้องพร้อมที่จะขยายอยู่แล้วนะครับ พัฒนาหนทางบ้านเมืองเฮาจะได้เจริญขึ้น นะครับการเดินทางก็สิ ไปมาหาสู่กันสิได้เร็วขึ้น นะครับ อย่าลืมว่าการสัญจรคู่มือนี่ คันหนทางบ่ดีพอ บ่รองรับบ่ไหวก็รถก็ติด สุดสิไปไสมาไสได้เป็นมื้อเบิดมื้อเสียเวลาในการเดินทางแม่นบ่ครับถ้าถนนดี อ่ารถก็แล่นได้เร็วขึ้นเพิ่ม ได้เวลาขึ้นนะครับนะนะครับสมมติได้มาเที่ยวคือมันแล้วก็ ช่วงนี้ก็ มาได้เลยเลยครับเด้ออากาศเย็นๆสบายๆแล้วนะครับนะ อำเภออุบลรัตน์เฮา มีที่เที่ยวอย่างสวยงามแล้วช่วงนี้อากาศเย็นๆสบายนะครับนะบ่ฮ้อน แต่ว่าภูเขาว่าสิ แดงจังน้อยนะครับบ่เขียว นะครับเพราะว่ามันต้นไม้มันอาจสิ เหี่ยวไปเนาะ มันเป็นหน้าแล้งนะครับนะ นะครับกับพี่น้องผู้เกี่ยวข้าว หลายอำเภอหลายตำบลหลายจังหวัดหลายหมู่บ้านก็เรียบร้อยไปแล้วก็มี บางหมู่บ้านก็บ่ทันได้ แล้วนะครับยังเกี่ยวอยู่บางบ้านก็ยังตากอยู่นะครับเนาะ นะครับผมWinyaพาเที่ยวก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับนี่ตลาดอุบลรัตน์เฮาเนาะตลาดเล็กๆแต่เงียบสงบนะครับ อำเภออุบลรัตน์เฮาเงียบสงบดีนะครับนะ นะนี่ครับอำเภออุบลรัตน์เรานะครับนะ ไปมุ่งหน้าไปพุ่นทางออกไปทาง อำเภอน้ำพองพุ่น นะครับว่าถนน จุดจากตลาดออกไปพุ่นเป็นยังไงแน่แม่นบ่ แล้วสมบูรณ์เป็นขนาดใดยามคืนนี่โอ้ สิมาถ่ายพี่น้องเบิ่งอยู่ดอก ไฟอลาม นะครับสดสวยงามเลยทีเดียวนะพี่น้อง เห็นบ่ถนนแล้วๆมันก็ง่ายสะดวกสบายแม่นบ่พี่น้อง นี่เห็นบ่ เมื่อก่อนนี่โอ้รถติดเป็นตะนายอยู่นี่ฝุ่นก็หลาย พี่น้องก็ลำบากเอาร้านค้าก็เกิดขึ้นแล้วนะครับ อย่าเห็นบ่ตีเส้นจราจรยังเรียบร้อยแล้วพี่น้องเห็นบ่นี่ โดดเด่นแล้วนะครับโอ้ถ้ายาวออกไปฮอดอำเภอน้ำพอง ฮอดถนนมิตรภาพคือสิงามแท้เนาะ เบิ่งเสาภูมิเสาไฟมีแบรีเออร์แบรีเออร์ตั้ง เป็นแถว นะครับ สวยงาม เลยทีเดียวนะครับร้านค้าร้านขายก็จะก็เปิด โปร่งโล่งใสเลยนะครับสวยงามเลยทีเดียว นะครับ นี่ครับบรรยากาศของ อำเภออุบลรัตน์นะครับ ออกจากอำเภออุบลรัตน์ข้ามลำน้ำพองไปทางอำเภอโนนสังก็ กำลังปรับปรุงกำลังขยายกำลัง ต่อเติมบางส่วนนะครับร่องกลางถนนนั่นแหละนะครับแต่ที่นี่ไม่มีร่องกลางเขาจะเอาเอาแบรีเออร์มาตั้งนะครับแบรีเออร์ตั้ง เป็นทิวทัศน์สวยงามแล้วก็เสาไฟยังสวยงามนะครับ ยามขึ้นนะครับเดี๋ยว Winya พาเที่ยวสิมาเก็บภาพให้พี่น้องเบิ่งอยู่นะครับยามขึ้นคือสิสวยงามส่ำใดเนาะนะครับเห็นปะ ความเจริญเข้ามาสู่ นะครับถนนทางกว้างขึ้น การแล่นรถเนี่ยก็ อ่าสะดวกสบายขึ้น แต่นะครับถนนมันเป็นสวนเลนหลังจากนั้นออกมานี่จักหน่อยนี่ เห็นปะครับ มันเป็นสวนเลนได้บ้านี่ อย่ามาเร็วหลายเด้อนี่เห็นป่ะนี่ ห้อยลงหรอบ่นั่น เห็นบ่นั่นเห็นบ่ถ้วยกระจายอยู่นะเห็นบ่พี่น้อง แสดงมาเร็วเอาบ่อยู่นะครับนี่เห็นบ่เป็นสวนเลนได้บ้านี่ นะครับ คาดว่าถนนต่อออกจากนี้ไปนะครับงบปีงบประมาณปีต่อไปที่ใดเนาะหรือมัน สิเฮ็ดไปเรื่อยๆก็บ่ทันทราบรายละเอียดนะครับพี่น้องเนาะ ครับผม Winya พาเที่ยวก็มาเกาะติดให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ถ้ามีการขยายถนนอยู่จุดใดบางใดก็ เอฟ ซี ลองบอกมาเบิ่งถ้า Winya พาเที่ยวมีโอกาสมีเวลาสิพาพี่น้องไปติดตามเบิ่งนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับให้กำลังใจ Winya พาเที่ยวนะครับถ้าเห็นคลิปออกไปพี่น้องติดตาม Winya ก็ดีใจนะครับเนาะก็ดีใจนะ นะครับ อ่ะ วายแล้วก็ ขอขอบคุณที่ติดตามกับ เอฟ ซี ใหม่ก็มากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้หน่อยเด้อคลิปหน้าเขาเจอกันใหม่ว่าเที่ยวใสนะครับนะคลิปนี้ผม Winya พาเที่ยวขอบคุณหลายๆที่ติดตาม สวัสดีครับ เจ้านาย